สวัสดีค่ะนะคะ ตอนนี้ก็มาคนน้ำอันนี้ลุงกำลังกินข้าวนะคะ
ก็เธอหนีแถวสามไงเนี่ยที่มันว่างน่ะยัดเข้าไปดิ
แล้วอันนี้ขึ้นต่อเป็นแถวสาม
เออตะแคงนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละตะแคงมานั่นนั่นแหละนกแก้ว
แปดสิบแปดสิบไปแล้ว
เอา
เอาใส่ไปร้อยหนึ่ง
ร้อยทำเลยค่อยร้อยเลยบอก
เก้าสิบสองอีกแปดแพ็ค
ใครขับเนาะใครมานอกขับเลยครับขับรถตู้
ย่าย่าให้ผมหน่อยเอา
มา
แล้วจะจับไปรับมือแล้วมันจะติดดิดดิดมือเด้
ร้อยหนึ่งเฮ้ยมันจะพอแล้วพอแล้ว
พอแล้วบอนี่
นับดีที่เอาให้เทพไปแล้ว
ยางมันสิแตก
พอละมั้งหนักแล้วดิ
ต้องแถมไหม
ร้อยแล้วนะร้อยแล้ว
ร้อยแล้วร้อยแล้ว
เอาขึ้นไปไว้ชั้นสามข้างบนเนี่ยติดกระจกแล้วนะ มันมีเชือกมัดอยู่ เดี๋ยวเชือก
เอาไปไหนคะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเพิ่งเอาเอาเอาน้ำ
เอาไปวัดครับ
เอาวางไว้แต่ข้างล่าง
ฮะ
วัดครับ
เออเอาไปวัดเนาะ
เวลาเวลาพระฉันก็ได้ตั้งตั้งตั้ง
กลับบ้านเลยมันจะแรง
นั่งเขาดีไปกับที่ผม
ย้ายไปเดี๋ยวเบิ่ง
ไม่ผ่านงานไม่ผ่านงานส่งกลับบ้าน
ผ่านงานเลย
ผมน่ะได้เรื่องแล้ว
เมื่อเมื่อเช้าลูกสาวเรียกว่าอะไรนะ
อุ้ยเอ้ากระเป๋าใคร
มันกินตะกอนหมูแล้ว
อู้โอ้โห
กินตีน
อะไรเนี่ย
ใจตีนบอก
นี่มันกี่เครื่องเนี่ยเศรษฐีนะนี่
ก็เจ้ายกแล้วก็สิอิ่ม
ร้อย
กับพอดี
หลานแม่เพียง
ก็ยังว่าอยู่โดนแทง
จะกินอิ่มตั้งนั้นแหละแต่ก็เจ้ายกน้ำไม่ได้แล้ว
ตอนเลยมันใส่หัวนี่ว่า
พอกันแก้มือกันหน่อยแล้วให้คนลง
ตีไว้แล้วดีเนาะ
เครื่องมาแล้วล่ะ
ลุงลุงมะพร้าวค่ะ
ลงครับเป๊ะเอาเลย
นู่นมีอีกลุงมีมันมีอีกหน่วยหนึ่ง
เอาให้เอาให้รูหลวมให้รูหลวมล้างให้รูหลวมล้าง กินตีนแล้วก็ล้างหน้าไปด้วยในตัว
มาจะถือให้กินเลย
กินเลยสุเทพ
นะผมผมกินแล้วผมกินแต่เสาเหรอครับ ผมหิวผมไม่อยากเลยผมอยากกิน
ไอ้ที่มึงได้ไปอยุทธหารก็เจ้าไหมโอ้ยไม่อันคนนั้นไม่อันบ่ไม่หยอดเบี้ยของเขาแล้วเนาะ
ให้ข้างหน้ากับที่บังนู่นก็
โอ้ยบังเลย
อยู่ข้างหลัง
ยัดไปอยู่ข้างหลังก็เจ้า
เรื่องหลังเรื่องหลัง
ขายเพื่อนนะเอาเอา
ตรีนแล้วก็เอาน้ำมะพร้าว
หลังนะ
มันหายไปในละปลาตรงนึงนอนอยู่ไปแล้ว
ปลาร้าบ่เรียบร้อยแล้วครับ
ลุงพลละสีกเรียบร้อยแล้ว
ลุงพลแล้ว
อีกแล้ว
เรียบร้อยแล้วปลาร้า
กินนอนอยู่ตัวเดียวตัวเดียวอย่างผมไม่มู
นี่ได้ปลาร้าปลาร้า
<laughs>
รถเพิ่นแรงดิ
เข้าห้องเป็นทีบอก
รถเพิ่นแรงดิ
ตีได้ลุง
ครับก็จะเอาน้ำนะครับนะ
แยกจังไหน
ครับนะกับรัก
รัดน้ำพอแห้งเดี๋ยวมันได้น้ำผิว
อิ่มอกอิ่มใจ
รถเพิ่นแรงดิ
นะครับนะ
เจ้าจะดูถูกคนดิรถมันไปดำน้ำอยู่โคราชมาเรียบร้อยเด้อฮะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ถึงขั้นหมดแล้ว
เกินขั้น
ได้เป็น
หลวงพ่อหวนเนี่ย
แต่อดน้ำ
กี่กี่กี่น้ำไทยได้เอ็มแล้วจ่าเอ็มเบรกจึกเบรกมาดิอย่าเบรกมารถก็สิจมมาสิแลนน้ำน้ำซุ่มน้ำข้างหลังกันนั่งข้างหลัง
ให้น้ำก็ทำให้ชีวิตนะครับนะเพราะร่างกายของเราประกอบด้วยน้ำแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับนะ
แม่นบ่ล่ะ
แปดสิบเจ็ดสิบ
แปดสิบเจ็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 ดสิบ
โอ้
เพิ่มหลาย
ผมเผื่อ
จะให้หลายหลายจะเพิ่มหลายหลาย
น้ำใจไงนะครับ น้ำใจด้วยสิบเปอร์เซ็นต์ใจสิบเปอร์เซ็นต์
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ขึ้นอีก ถั่วหวานหวานใช่ไหมเนาะ